ปอดสิวแล้ว หนักกว่าเฒ่าอีกเด้อ
สวัสดีจ้า ติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้มาริมภูลังกาครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามารู้จักสมุนไพรข่อยหินครับ หรือว่าพุดผาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็พามารู้จักพุดผาครับ มื้อนี้มากับน้องปองแป้ง มากับหมอออมสินกับน้องๆ ครับ สามสี่คนครับ มาเบิ่งพุดผาครับ อันนี้พุดผาครับ หรือว่าข่อยหินครับ อยู่ริมหัวไหล่ไปนาบนภูลังกา มีสวนยางสวนปาล์มครับ พุดผาหรือว่าข่อยหินครับ กำลังออกผลครับ ออกดอก ออกหมากครับ เป็นไม้ดอกหอมด้วยครับ สวยงามครับ พุดผาครับ หรือว่าข่อยหินครับ มีชื่อท้องถิ่นก็คือข่อยหิน ข่อยโคก เป็นไม้พุ่มครับ นิยมปลูกเป็นไม้ดัด ไม้บอนไซนะครับ เขาเป็นไม้ที่มีดอกสวยงาม ดอกหอมครับ เป็นดอกพุดชนิดหนึ่งครับ ลำต้นของเขาครับ สีขาวนวลงามครับ เป็นสมุนไพรนะครับ เป็นยาครับ พุดผาหรือว่าข่อยหินครับ กำลังออก เขาเป็นดอกในช่วงเดือนเมษาครับ แต่นี่เดือนกรกฎาแล้วครับ มีผลของเขาแล้วครับ ข่อยหินครับ สรรพคุณของเขาครับ ใส่เนื้อไม้และก็รากครับ ใส่ต้มน้ำแก้ ต้มน้ำดื่มครับ แก้เมาเบื่อครับ แก้ ช่วยถอนพิษครับ พิษเบื่อเมาสุราครับ และกะนำเปลือกลำต้นของเขานี่ครับ ไปแช่เหล้าขาวครับ หรือว่าเหล้าแดงครับ แล้วก็นำมาทาครับ ทาตามแขนตามขาครับ ช่วยแก้อาการปวดแขนปวดขา แก้โรคอัมพาตได้ครับพี่น้องครับ ตามตำราครับ พุดผาหรือว่าพุดภูเขาครับ สวยงามครับ นิยมปลูกเป็นไม้บอนไซครับ ที่สวยงามครับพี่น้องครับ อันนี้เฮากะสิเอาไปเฮ็ดต้มเฮ็ดยาครับ อันนี้หมอออมสินเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดยาครับพี่น้องครับ เฮ็ดยาได้ครับ แก้ปวดชาตามแขนขาครับ ความสวยงามของเขาครับ
เนี่ยครับ
ข่อยโคกหรือว่าข่อยหินครับ หรือว่าพูดผาครับ เป็นไม้ดอกหอมครับ ดอกขาวคล้ายๆดอกพุดชนิด เป็นดอกพุดชนิดหนึ่งครับ นิยมปลูกเป็นไม้ดัดไม้บอนไซครับ ผลของเขาเต็มต้นเลยครับ นี่คือเดือนกรกฎาครับ เป็นไม้ดอกหอมด้วยครับ พูดผาหรือว่าข่อยหิน ข่อยโคกครับ อยู่บนลานหินเลยครับ อยู่ริมไฮ่นาเลยครับ ครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า ก็พามารู้จักพูดผาหรือว่าข่อยหินครับ ข่อยโคกครับ ที่นิยมปลูกเป็นไม้บอนไซไม้ดัดครับ ครับ พูดผาครับ ความสวยงามของเขาครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ